เอขอแชร์ประสบการณ์การเดินทางคนเดียวด้วยรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งขบวนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพชุมพรค่ะ
สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่องเอทาโร่วิถีคน ห้าสิบสี่ อัพนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเอจะรีวิวการเดินทางกรุงเทพชุมพรนะคะ ด้วยรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งขบวน แปดสิบห้า นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งตามกันนะคะ
เอมาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟบางบำหรุนะคะ มีเป้าหมายที่จะไปเกาะเต่าเพื่อจะไปเรียนดำน้ำนะคะ เอเลือกการเดินทางกรุงเทพชุมพรด้วยรถไฟค่ะ เพราะว่าจะได้พักผ่อนบนรถไฟ เพราะเราใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณเกือบเก้าชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวนี้จองรถไฟไม่ยากเลยนะคะ สามารถจองออนไลน์ได้เลย เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็คีย์คำว่าจองรถไฟออนไลน์ แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบ เราสามารถจองการเดินทางได้ล่วงหน้า หนึ่งเดือนเลยค่ะ สรุปวิธีการจองตั๋วนะคะ ขั้นแรกก็ค้นหาขบวนรถไฟก่อน หลังจากนั้นก็เลือกขบวนโดยสาร เลือกตู้ที่มีที่นั่งว่างนะคะ ว่าจะต้องการแบบไหน แล้วก็ระบุข้อมูลผู้โดยสารและเลือกที่นั่ง ชำระเงินค่ะ ได้ทั้งโอนเงินแล้วก็บัตรเครดิตเลยนะคะ หลังจากนั้นก็พิมพ์ตั๋วออกมา ของเอจองตู้นอนชั้นหนึ่งปรับอากาศนะคะ แบบเหมาห้อง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าใครเลือกเป็นเตียงล่างก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท ส่วนเตียงบนก็ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทค่ะ
ค่ะรถไฟกำลังจะเข้าจอดนะคะ ขบวนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีเดี๋ยวเราเอจะลงที่ชุมพร
ปกติต้องถึงสถานีบางบำหรุ สองทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะคะ ตอนนี้ก็ดีเลย์ไปแล้ว ยี่สิบ นาที
นะคะเป็นตู้นอนชั้นหนึ่งขบวนที่ แปดสิบห้า นะคะ เอเหมาห้องมานะคะ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบอันนี้ทางเข้านะคะ นี่คือเตียงบนเนาะ
เตียงบนแล้วก็นี่เตียงล่างมืดหน่อยนะคะ พอดีมาถึงเขาจัดเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อนข้างเก่านิดนึงเนาะ รถไฟชั้นหนึ่งน่าจะเป็นรุ่นเก่า มีน้ำให้สองขวดนะคะ น้ำรถไฟไทยและมีแก้ว แล้วก็มีสบู่ มีอ่างล้างหน้านะคะ ได้ปะ อ๋อ มีโต๊ะกินข้าว อ๋อ โต๊ะวาง โอเค ไม่มีแอร์ด้วย นะคะ มีชั้นวางของ ที่นอนข้างบน ที่นอนข้างบนนี่ดูดูดีนะ
แอร์เยอะฮะแอร์เยอะแอร์เยอะแต่ก็ดูเก่าๆเนาะอ่ามีไฟด้วย ไฟเปิดสว่างนะคะ นี่ นะคะมีหมอน มีหมอนมีแล้วผ้าห่ม ผ้าห่ม ชีชาหัว มามาคนเดียวค่ะมาคนเดียวแล้วมีบันไดขึ้น นะคะ กลุ่มก็ที่นอน
มีปลั๊กไฟให้ชาร์จด้วยนะคะ ไว้ชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ต่างๆได้
ช่วงนี้มีการทำทางรถไฟนะคะเขาอาจจะ delay แต่จะ late เท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยดูกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอีกสิบห้านาทีก่อนถึงชุมพรก็เดี๋ยวจะมาเรียกให้เตรียมตัวลงค่ะ สำหรับการรีวิว ในรถไฟก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเช้ามาลุยกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง Good night นะคะราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์ค่ะเช้านี้ก็ <laughs> เป็นไปตามคาดหมาย รถไฟ delay ประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ ปกติต้องถึงตีห้าห้าสิบห้านะคะตอนนี้หกโมงสามสิบสี่นาทีแล้ว ยังไม่ถึงเลยแล้วก็เห็นบอกว่าอีกต้องวิ่งสถานีถัดไปอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเมื่อคืนก็นอนสบายดีนะคะก็ค่อนข้างเย็นนะก็สำหรับคนที่เดินทางด้วยรถไฟ ที่ตู้ปรับอากาศก็เตรียมเสื้อ มาอีกเสื้อคลุมนะคะเพราะอากาศกลางคืนเย็นตอนแรกๆก็ขึ้นมาก็เออ สบายๆนะคะพอกลางคืนเริ่มหนาว แต่พอดีมีแจ็คเก็ตก็โอเคค่ะ
ตู้นอนปรับอากาศชั้นหนึ่งมีตู้เดียวนะคะ อยู่ท้ายสุดของขบวน แปดสิบห้า เอไม่ได้รีวิวห้องน้ำนะคะ จะมีอยู่สองห้อง ซึ่งอยู่ท้ายสุดของตู้นอนชั้นหนึ่งเลยค่ะ ก่อนทางลงนิดนึงมีอยู่สองห้องก็สะอาดใช้ได้ค่ะ
ถึงแล้วค่ะสถานีรถไฟชุมพร ล่าช้าไปสองชั่วโมง
ตกเรือรอบเช้าเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจองใหม่รอบบ่ายโมง เดี๋ยวในคลิปต่อไปเอจะพาไปหาอะไรทานในชุมพรระหว่างรอเรือรอบบ่ายนะคะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ